ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ข่าวด่วนประกาศเตือน พื้นที่เสี่ยงภัยพิบัติฝนตกหนัก สีเหลือง 40 จังหวัดรับมือวันนี้ถึงพรุ่งนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ วันเสาร์ที่ 19 มีนาคม โดยล่าสุดทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา ออกประกาศแจ้งเตือน แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัย พายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง พายุฤดูร้อน ประจำวันเสาร์ที่ 19 มีนาคม 2565 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันเสาร์จนถึง 6 นาฬิกาของวันอาทิตย์ บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลาง พื้นที่สีเหลือง เน้น บริเวณจังหวัดตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม ชัยภูมิ สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ชัยภูมิ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่าได้ในบางพื้นที่ หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกัน ระวังความเสียหายอันจะเกิดต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วย หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ